สวัสดีครับ ก็มาถึงใกล้จะครบ สิบสอง ราศีแล้วนะครับ แต่ก่อนจะมาติดตามนะครับ ราศีที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของผมด้วยนะครับ Holo Square Live นะครับ แล้วก็ยังมีช่องเฮงเฮงปังปัง Channel ที่จะพาไปนอกสถานที่อีกหนึ่งช่อง ทุกวันเสาร์ครับ สองทุ่มตรงถึงสามทุ่มครึ่งก็จะเจอกันที่ Facebook ส่วนตัว เป็นการพูดคุยกันระบายความในใจกันนะครับ ก็มาถึงราศีที่อยากจะพูดก่อนราศีสุดท้ายนะครับ มาคุยราศีนี้กันดีกว่านะครับ ราศีพฤษภ ราศีวัวของเราครับ ราศีวัวเป็นยังไงนะครับ ราศีวัวเนี่ยเป็นภพกระดุมพระกระเป๋าตังของโลก ราศีนี้ถ้าไม่ได้เงินชวนไปไหนชวนยากหน่อย แต่ถ้าชวนแล้วได้เงินเนี่ยราศีนี้นะครับ ชวนแล้วว่างทันที คราวนี้ชาวราศีพฤษภของเรานะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ดาวราหูจอดอยู่ตรงภพกระดุมพระของเขา กระดุมพระก็คือกระเป๋าตังค์นะครับ โบราณว่าไว้ครับ ตามตำราบอกราหูค้นทรัพย์ หรือราหูล้วงทรัพย์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณมีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็มีคนช่วยเอาเงินคุณไปใช้ หรือคุณหาเงินมาได้เท่าไหร่นะครับ ก็มาโดนขโมยไปนะครับ ไปเก็บไว้ตรงไหนเขาก็ค้นเอาไปหมดเลย เพราะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับ ปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ย โอ้โห เงินทองอาจจะเข้าง่าย แล้วก็หายเกลี้ยงเลยนะครับ เงินผ่านหน้าผ่านตาไปเยอะมากนะครับ อดทนอีกนิดนึงครับ เดือนกันยานี่เขาย้ายละ ไม่มาล้วงทรัพย์คุณแล้ว ย้ายมาทับตัวแล้วเป็นไงครับ ดีไหมนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ย้ายมาทับตัวเอง บางคนก็เบื่อบ้านนะครับ เบื่อรูปร่างตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เคยอ้วนอยากผอม บางคนผอมๆอยู่ อยากมีซิกแพค อยากมีกล้ามเนื้อ อยากหุ่นดีซะงั้น คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่เหมือนเดิม ก็เรียกเป็นช่วงของการปฏิวัติตัวเอง ก็ยินดีด้วยครับ ถ้าคุณปฏิวัติไปทางที่ดี แต่ถ้าคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวล่ะนะครับ จากกลายเป็นคนหุ่นดีๆ จะกลายเป็นคนอ้วนซะงั้นเลย ก็เป็นไปได้นะครับ ชาวราศีพฤษภทั้งหลาย คราวนี้มาดูดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะครับ เดินถอยหน้าถอยหลังอยู่ในภพสุภะ ก็จะเป็นราศีที่เครียดครับ จิตตกนะครับ กังวลนะครับ เหนื่อย ปวดสมอง ปวดหัว เอายังไงดีแบบไหนดี พฤหัสเดิมเนี่ยนะครับ มาจากลาภผลด้วยนะครับ เข้ามาพบสุภะคุณก็รู้สึกว่าจะจัดการผลประโยชน์ยังไง จะคนที่เคยโกงเรา คนที่เอาเปรียบเราจะเอามันขึ้นลงขึ้นศาลเลยดีไหมนะครับ บางทีตัดสินใจไปแล้ว แต่ก็มีคนมาท้าทานว่าใจเย็นหน่อย คนรู้จักกันคุยกันมานานแล้วนะครับ จะไปทำกันแบบนั้นเลย อยู่ๆก็ใจอ่อนซะงั้น เพราะนั้นถ้าจะทำอะไร ใครมาเอาเปรียบคุณก็โยนให้คนอื่นจัดการเลยนะครับ แต่งตั้งทนายความ แต่งตั้งคนอื่นมาคิดแทนเราไปเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องปวดหัว เพราะนั้นเขาทำมุมในภพสุภะคุณก็จะเครียดอยู่ทั้งปีนะครับ ชาวราศีพฤษภก็ เงินมีคนช่วยใช้นะครับความอึดอัดใจความกังวลความเครียดนะครับเสาเป็นตัวแทนของความคิดมากคิดหนักเพราะนั้นคุณก็ยังปวดหัวยังเหนื่อยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นหรือความแค้นครับสุภะคือแค้นและจำเกลียดฝังใจเลยสวดมนต์แผ่เมตตาครับความแค้นความอึดอัดใจคุณจะได้เบาลงทุเลาลงนะครับเพราะนั้นชาวราศีพฤษภผมเตือนเรื่องนี้ละกันนะครับอดทนอีกนิดครับเดี๋ยวพอเสาร์ย้ายพฤหัสเดินปกติก็ ช่วงสงกรานต์หกสี่ความอึดอัดใจความเครียดคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่มปลดล็อกไปทางที่ดีอดทนอีกนิดนะครับชาวราศีพฤษภของเรา